มันจะไม่พูดมันจะไม่พูดแล้วเนี่ย มันต้องพูดแล้ว ทุกคนพูดหมดแล้ว ทุกคนพูดหมดแล้ว กูต้องพูด มันลำบาก มันลำบากจริงๆ กี่ปีมาแล้วเนี่ย กี่ปีมาแล้ว ดูนี่แหกตาดูนี่นี่ดู มันใช่หน้าที่ของกูไหม มันใช่หน้าที่ของกูไหมที่ต้องมาล้างนี่ กินแล้วล้างอะไรดีมากองกองกองให้กูล้าง กูพ่อบ้านเฮ้ยกูตลกระดับต้นต้นของประเทศนี้ ดูมันทำกับผม ภรรยาผมมันทำกับผม ต่างคนต่างกินต่างคนต่างล้างมันไม่ได้ยากอะไรเลย นี่มากองให้กู ให้กูล้าง ไม่ใช่หน้าที่ของกูไหมฮะไม่สำเนียกไม่สำนึกเลยหรือวะบุญคุณของผัวเนี่ยฮะ
ล้างเลยล้างเลย บ่ต้องจม ใส่ซันไลต์เข้าไปหลายๆ จะได้มันจะได้เกลี้ยงๆอะนะ
ญาติแม่งก็ไม่ใช่ด้วยพี่น้องไม่ใช่ของกูต้องมานั่งรับเลี้ยงมัน อยากเตะปากมันก็เตะไม่ได้เรารักมันเรารักมันแต่ดูมันทำใครแดกไปก็ล้างทีมันไม่ได้ยากอะไรเลย แม่งเอ้ย ตอนรักกันใหม่ๆนะ เดินไปหมาเห่ามันเตะหมาดูสิมึงมาเห่าพวกกูทำไม เดี๋ยวนี้เดินไปหมาเห่ามันโดนถีบหน้ากูดูสิ โอ้โห ผมเลยไปเตะหมาเสือกเตะหมาผิดอีกหมาเป็นแฟนคลับไอ้เท่ง เตะหมาก็สงสารหมามันร้องอ่ะภาวนาหมาร้องเอ๊ะเอ๊ะหมาร้องเท่งเท่งเท่งหมามันเป็น FC ของไอ้เท่งโถชีวิตกู แม่งเอ้ย
อันนี้ ล้างน้ำ
ครับ
เศร้าจมได้แล้ว
ครับ
ตีฟองตีฟองขึ้นตีฟองขึ้นหลายๆตีฟองเป็นบ่
ครับ
เออเหมือนเคยไปเที่ยวนะเออตีฟองดีๆ
อ่ะฟองขึ้นแล้ว เวรกรรมของกู อ้าวคนในอยากออกคนนอกอยากเข้าใครที่กำลังจะคิดแต่งงานเนี่ยมึงคิดให้ดีมึงคิดให้ดี ไอ้แจ้ง มึงไปตามไอ้สิน มาช่วยกูล้างไป